สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่ๆมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel อีกแล้วจ้าเนอะวันนี้ตามล่าหาเห็ดดำบ่แม่นเห็ดเหลืองเนาะจ้ะเนาะพอเห็ดเหลืองก็เก็บ เห็ดดำนี่มันสิบ้านนี่เขาสิเอิ้นเห็ด Trattkantarell เนาะจ้ะเนาะมันจะออกเห็ดดอกดำๆเนาะจ้ะเนาะเออรสชาติมันก็แตกต่างกันกับ เขาเอิ้นหยังเนาะเอ่อเห็ดเหลืองนิดหน่อย แล้วแต่คนมักแต่กินอันนี้จะแรงกว่าเฮามาดูมาเบิ่งกันว่าสาวไทยสิเก็บได้หลายปานใดมื้อนี้บ่แม่นสิคิดว่าสิเก็บเอาจักสองกิโลให้แค่ ให้แค่ออเดอร์ที่เพิ่นสั่งมาเนาะจ้ะเนาะบ่เก็บเกินออเดอร์เพราะว่าเห็ดมันเริ่มจะบ่สวยละก็เลยได้เก็บซ่าแน่นิดนึงเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวฝนบ่ตกสองสามมื้อก็เฮ็ดให้เห็ดแห้งเนาะบริเวณป่าเดี๋ยวสาวไทยสิกลับหน้ากล้องให้เบิ่งเนาะป่าก็จะประมาณนี้ละจ้ะประมาณนี้เนาะสาวไทยก็ย่างมาได้แป๊บนึงก็ได้พอได้แล้วกลุ่มพอหลายกลุ่มแล้วล่ะจ้ะพอหลายกลุ่มแล้วแต่ว่าก็เลยได้เก็บมีโอกาสได้ถ่ายรูปวิดีโอกลุ่มนี้ไว้ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่อาจจะเบิ่งจะดูใกล้ๆนิดนึงเนาะสาวไทยก็สิตั้งกล้องให้มันพอกลุ่มใหญ่ๆหลายๆก่อนจะสิตั้งกล้องเก็บให้เบิ่งคักๆเนาะจ้ะเนาะอันนี้มันก็กลุ่มมันบ่ใหญ่ก็เลยสิต้องเก็บให้มันครบก่อนจักสองโลสามโลซะไปเพราะว่าเก็บไปเพื่อสามีโลหนึ่งเนาะเพื่อเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดซุปไปเฮ็ดซอสเพิ่นเนาะไปเลยไปเก็บเฮาบัดนี่แล้วอุปกรณ์เก็บเห็ดเหลืองก็สิใส่มีดแต่อันนี้ใส่กรรไกรมันจะง่ายเนาะจ้ะเนาะกรรไกรก็หนีบเอาจังซี่ดอกได้ที่เป็นรากก็อย่าเอาเพราะมันสิพาหมูเน่าถ้าเฮาบ่ทันได้เฮ็ดกินเนาะเฮาเก็บว่าเฮาสิเอาไปตากแห้งจังซี่นะดอกใดที่มันเป็นรากก็อย่าเอามันก็จะขึ้นเป็นกลุ่มถ้าพอดอกหนึ่งก็เฮาก็ต้องมองหาไปโลดดอกต่อๆไปจังซี่เนาะสาวไทยก็เก็บอันเห็ดตัดขาไว้ <laughs> นี่ตัดขาแล้วสาวไทยก็สิมานั่งเก็บเพราะว่ามือหนึ่งก็ถือกล่องมือหนึ่งก็ถือกล่องดอกน้อยๆนี่แซ่บอยู่อันสาวไทยถามว่าสาวไทยเป็นคนที่บ่มักกินเห็ดแต่ถามว่ามันแซ่บบ่ก็แล้วแต่คนมักเนาะแล้วแต่คนมักเดี๋ยวเด้อขออนุญาตเก็บแป๊บนึงมาบัดนี้ก็เก็บตัวเก็บจะเก็บ โอ้ยแม่งเขาดังโอ้ย ดังไงไร ถนนสายเลขสองสี่ เห็ดเต็มป่าเลยแม่ อันนี้เห็ดเขาเอิญยัง เอิญ อันเบรียกสบามอหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะเทคเทอหยังก็โฟติเกน โฟติกะสบาม โอ้ย จำซื้อบ่ได้ดอกจ้าแต่หัวมันกินได้หัวว่ามันขายได้เพราะว่าโรงงานเขาเจ้ารับอยู่เนาะ เห็ดอันนี้พูดนะ หลายแห้งโอ้ยเมื่อย ขอโทษขออภัยในความแบบว่า เสียงเศร้าเด้อบ่ได้เห็นหยังได้ยางเมื่อย ยางเมื่อยยางเมื่อยพี่ๆจ้า ไปต่อเฮาไปต่อไปหาเห็ดดำต่อ พอแล้วกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเห็นแวบๆแมนบ่บุไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งก่อนนะโอ้ยแมนอยู่ อ๋อนี่อีกกลุ่มหนึ่ง เอาเก็บเอากลุ่มนี้ก่อนสนะ เก็บเอากลุ่มนี้ก่อน อึบ เฮ้ย เก็บเห็ดหนึ่งมือ ดอกน้อยๆนี่สาวไทยก็สิเอาไปให้สามีเพราะว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดซุปบ่ซั่นว่า หรือบ่ซั่นก็อาจจะมาเก็บเอาใหม่ ตอนนี้ก็เก็บไปให้แค่ออเดอร์เพิ่นก่อนจังซี่นะ จริงๆก็อยากเอาไปส่งโรงงานล่ะ แต่ว่ามันก็เมื่อยแล้วไหม โอ้ย นี่เห็ดเหลืองตั้งหนึ่งดอกเนี่ย เห็ดเหลืองก็สวยแหมนี่ แถมเก็บแถมไปให้เขาเจ้ากัน เก็บแถมไปให้เขากัน เก็บมือเดียวจ้ะตัด เห็ดนี่เก็บง่าย เก็บง่ายจ้ะพี่จ้ะนี่ เก็บง่ายหนีบกับกับกับหนีบให้ขับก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 ับ ที่หนีบเป็นสีว่าเป็นอย่างไรมือเดียวมือหนึ่งถือกล่อง เอาได้สุดดอกจ้า เอา ดอกนี้บ่ขาด อืม อืม แล้วเก็บเห็ดมือเดียวก็จะประมาณนี้เด้อพี่ๆเอ้ย ให้ภาพมันบรรยายให้ภาพมันบรรยาย เดี๋ยวเลย อึ๊บ โอ้ยนี่มีต่ออีก ตรงนี้ หันกับย่างไก่มาหนีเด้ โอ้ย เห็ดมันกระดอกสวยโอ้ยกล้องบ่โฟกัส แข็งแข็งปึงปึงๆเลย แข็งแข็งปึงปึง
อืม พี่ๆจ๋ามาถึงเอ่อท้ายคลิปแล้วเด้อ สาวไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้สาวไทยเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ